พุทธเจ้าตรัสแล้วห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาว เราต้องเข้าใจด้วยสิ เราเคารพพระพุทธเจ้าไหมล่ะ พวกเธอศาสนาไหนล่ะ ศาสนาพุทธหรือศาสนาเปรตศาสนาผีล่ะ เดรัจฉีนอกรีดนอกรอยกลับได้ดีได้ดีเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของอุบาสกอุบาสิกา ใครผิดใครถูกล่ะเอ้ามาพิจารณาดิ ที่เราเทศขึ้นนี่มันสมเหตุสมผลเรานะถ้าใครเหวเข้ามาก็แสดงว่ากลุ่มนั้นทั้งพระเถรเณรชีอุบาสิกาเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกทำลายพระพุทธศาสนา ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองทำลายสถาบัน เราเทศขึ้นนี่ด้วยเหตุด้วยผลด้วยธรรมด้วยวินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา นั่นสัตว์เดรัจฉานตัวไหนจะรักษา ถ้าพระ อุบาสกอุบาสิกาไม่รักษา รู้บุญรู้บาปไหมล่ะ ถ้ารู้บุญรู้บาปจะกล้าทำเหรอ จะกล้าเอาไปเทศแหล่เทศเสียงเหรอ นี่กูโยมก็ไม่รู้ นั่งฟังกันร้องไห้น้ำตา ร้องไห้ไปว่ากันไป เทศเรื่องพระคุณพ่อแม่และไอ้คนเทศมันเรื่องมันรู้เรื่องพระคุณพ่อแม่ไหมล่ะ เคยดูแลพ่อแม่ไหม หมูก็จะถาม พระเรานี่แหละ พวกพระเทศแหล่เทศเสียงนี่แหละ เทศถึงพระคุณพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เคยดูแลพ่อแม่ไหมล่ะ เคยกราบเคยไหว้ไหมล่ะ เคยปรนนิบัติเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไหม แล้วมุกก็จะถามเลยนะ จ้างก็ไม่มีสอนคนอื่นได้แต่สอนตัวเองได้หรือไม่ เราจึงไม่ได้สนใจใครนี่ เราเคารพก็คือพุทธเจ้าเท่านั้น อยู่ไปลงนรกก็ไปนี่เขาจะว่าอะไรอ่ะ เคยไปเห็นนรกเห็นสวรรค์เหมือนหลวงปู่ไหมล่ะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น เราจะจุดทางโลกไม่ได้ เขาเราเห็นนี่ก็มีแต่พวกพระพวกนี้ที่ไปตกนรกน่ะ ก็ไม่เห็นว่า คนดิบคนดีคนไอ้ก็ไม่เห็นว่าไอ้ไอ้ พวกมนุษย์ไอ้ไอ้พวกคนจะตกนรกอย่างเดียวญาติโยมจะตกนรกอย่างเดียวก็พระเราก็ไปตกนรก ก็มีแต่พระเลวๆซ้ำๆพระที่เหล่ที่เสียงนี่แหละ พระกินเหล้าพระกินลาบเลือด พระกินข้าวทุกเวลา พระขุดดินดายะ พระของเขียว จมอยู่ในนรกนู่น เคยเห็นไหมล่ะ